สี่ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงปังดวงพุ่งที่สุดในเดือนกันยายนนะครับ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาเปิดดวงกันสี่ราศีนะครับ ดวงการงานการเงินปังที่สุดในเดือนกันยายนนะครับ รุ่งเรืองร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้ คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ เริ่มจากราศีแรกครับ คือคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ ใครที่เกิดราศีสิงห์ในเดือนนี้นะครับ ผลบุญที่คุณเคยสั่งสม ผลบุญที่คุณเคยสร้างนะครับ อะไรดีๆที่คุณเคยทำมานะครับ เดือนนี้นะครับ คุณปังแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังทำไม่ดีมาเนี่ยก็ต้องอ่าเรามาลองตัวนิดนึงนะครับ เดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่คุณควรสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาแล้วก็ภาวนานะครับ แล้วก็ตั้งใจทำงานของคุณไปนะครับ รับรองคนเกิดราศีสิงห์ดวงปัง ดวงพุ่ง ดวงรุ่ง ดวงรวยในเดือนนี้ครับหรือราศีที่สองครับคือคนเกิดราศีกัน ใครเกิดราศีกันในเดือนนี้นะครับ ดวงชะตาในเรื่องของการงานนะครับ ดีมากๆนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน มีผู้ใหญ่ใจดี คอยส่งเสริม คอยช่วยเหลือ คอยเกื้อกูล คอยค้ำจุนอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ คนที่เกิดในราศีกันนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณควรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เป็นเดือนที่คุณควรอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เป็นเดือนที่คุณควรที่จะ พูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดีนะครับ แล้วคุณจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ต่อมาราศีที่สามนะครับ คือคนที่เกิดในราศีธนูนะครับ ใครเกิดราศีธนูนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนของคุณนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่เรื่องการเงินของคุณหลายๆด้านเนี่ยจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับ การจะลงทุน การจะทำธุรกิจอะไร ควรจะศึกษาหาข้อมูล หาความรู้ให้ดีนะครับ หาพันธมิตร หาพรรคพวกให้ดีนะครับ แล้วคุณจะร่ำรวยรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะครับ ราศีที่สี่คือคนเกิดราศีกุมนะครับ ใครเกิดราศีกุมนะครับ เดือนนี้ดวงนารีอุปถัมภ์นะครับ เดือนนี้เป็นดวงเดือนที่ดวงของคุณเปิดนะครับ ใครที่ขายสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับ เกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ย ดวงชะตาจะปัง ดวงชะตาจะรุ่ง ดวงชะตาจะดียิ่งกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือได้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เกิด ห้า ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงจะเด่นเรื่องความรักนะครับ ในเดือนกันยายนก็คือ พฤษภ มิถุน กัน มังกร มีน ใครเกิด ห้า ราศีนี้นะครับ ดวงเรื่องความรักเนี่ยก็จะโดดเด่นนะสำหรับคนที่โสดอยู่ตอนนี้ก็อาจจะได้เจอกับคนที่ดูดีนะครับ ดูเท่ ดูสวยนะครับ ดูแบบ ภายนอกโอเคหมดนะครับแต่ว่าภายในก็ต้องมาคุยกันนะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับความสัมพันธ์จะดีถึงขั้นที่จะได้แต่งงานกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคต่อไปนะครับผมจะให้คาถาสวดสั้นๆเรียกความสำเร็จสำหรับเดือนนี้นะครับคาถานั้นเนี่ยก็ให้ตั้งนะโมขึ้นมาสามจบนะครับแล้วสวดนะโมพุทธายสิทธังนะครับสวดเพียงเจ็ดจบเท่านั้นนะครับแล้วก็หากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับบูชาวัตถุมงคลนะครับพญาครุฑเสริมดวงนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนในช่องนะครับรุ่งเรืองร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ